ดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
เอา ไหนเดี๋ยวหาจมูกจมูกอองเบจมูกเมื่อนั้นไหน
จมูกของเบเหมือนนี่
โอเคอองเบลา
โอ้เก่ง
เอาแม่ตื้อให้เดี๋ยวมันมันเบียว อ่าในในลิ้นลิ้นอันไหน
ลิ้น
ลิ้นเหมือนกันไหน
ลิ้นเหมือนกับ
ลิ้นนี่เหมือนกันไหนลิ้นนี้
ลิ้นเหมือนกับ
นี่อันนี้ เอาดูเร็วลิ้นเหมือนกันไหนน้องชี้นะ
ลิ้น ลิ้นมันเบี้ยว
เออเอา
อ๋อโอเค
หลานทำไปเลย
เอาน้องลากเลย
ทำ ทำไปให้ เดี๋ยวส่งไปให้คุณครูเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เออเก่ง
เอาในตาตาเหมือนกันไหน
เหมือน
ตาครับตา
ดาวเหมือนกับอันนี้
โอเค
นี่มีเลือดด้วย
เออ
เอาเอาน้องลาก
สลัด
อ่า โอเค เสร็จแล้วเอาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
บายบายคุณครูบายบาย บายบาย